สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Mr.50 Plus มาแล้วครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนโยบายดีๆ ที่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องประชาชนนั่นคือ คนละครึ่งพลัสครับพี่น้อง วันนี้จะพูดถึงเรื่องของร้านค้ากันบ้างนะครับ ถ้าคุณเป็นร้านค้าเล็ก ร้านอาหาร หรือร้านค้าชุมชน ผมจะบอกว่าร้านค้าใหม่จะสมัครร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้อย่างไร และนี่เริ่มต้น ขั้นตอนการสมัครให้ดาวน์โหลดแอปถุงเงินจากนั้นก็เลือกเมนูสมัครเป็นร้านค้าถุงเงิน แล้วกรอกข้อมูลร้านค้า และเจ้าของร้าน สุดท้ายครับก็ยืนยันตัวตนได้เลย ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมก็มีใบอนุญาตประกอบการใบจดทะเบียนการค้าถ้ามีนะ อย่าลืม บัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับ สิทธิร้านค้าจะได้รับ เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วจะมีอะไรบ้างครับ ร้านค้าจะได้รับการยืนยันว่า เป็นร้านค้าเครือข่ายที่ประชาชนใช้สิทธิ์ได้ ซึ่งขั้นตอนนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนลูกค้าและรายได้ ให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ ร้านค้าใหม่ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึง 19 ธันวาคม 2568 ร้านค้าเก่าแค่อัปเดตแอปถุงเงิน และกดยอมรับเงื่อนไขก็พอ นี่แหละครับเรื่องราวดีๆ ที่ท่านนายกอนุทินมอบให้พี่น้องประชาชน วันนี้ Mr.50 Plus ไปแล้วครับ